เปิดภาพครูเบียร์แฟนใหม่เนเงิน เจตรินที่กำลังซุ่มคบทั้งสวยทั้งเท่ในคนเดียวกัน ต้องบอกเลยว่าเลิกรากันไปแล้วสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและอดีตแฟนหนุ่มนักมวยเนเงิน เจตริน ศรีสังที่ดูเหมือนเอาว่าจะเป็นการจบที่ไม่สวยสักเท่าไหร่ เพราะทั้งคู่ได้สาดน้ำลายใส่กันไปมา แบบเจ็บๆแสบๆคันๆจนเป็นประเด็นร้อนแรงอยู่ในโลกออนไลน์ อีกทั้งปัจจุบันทางด้านสาวเจนนี่ได้เปิดตัวกับยิวตำรวจหนุ่มหล่อพระเอก MV เพลงทวงคืน ซึ่งเป็นเพลงใหม่ล่าสุดของสาวเจนนี่และต้องบอกเลยว่าเป็นดราม่าท่ามกลางความวิพากษ์วิจารณ์ของแฟนคลับ เพราะในขณะนั้นทางด้านสาวเจนนี่ยังไม่ได้เลิกกับหนุ่มเนเงินด้านหนุ่มเนเงิน เองก็มีการโพสต์คลิปคู่กับครูเบียร์ดาว TikTok อยู่บ่อยๆ ซึ่งวันนี้ทางเราจะพาไปทำความรู้จักกับครูโซเบียซึ่งต้องบอกเลยว่าครูโซเบียนั้นเป็นดาววงการ TikTok มีผู้ติดตามกว่า 2 ล้านคน ซึ่งครูโซเบียนั้นเป็นครูผู้ช่วย ครูฝึกนักศึกษาทหารมีทั้งโหมดสวยหวานเซ็กซี่และเท่อยู่ในคนเดียวกัน งานนี้ต้องบอกเลยว่าไม่แปลกใจที่จะมัดใจหนุ่มเนเงิน ไว้ได้อยู่หมัดและตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้ดึงกันไปในทางที่ดีขึ้น มีผลงานให้ติดตามอย่างมากมาย